สวัสดีครับทุกคนผมช่างเคีาวซัานะครับผมก็ไอสิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้ก็คือไฮไลท์ของการไลฟ์สตรีมเมื่อวานนะใครอยากรับผมพิตศาตร์ก็สมัครกดเข้าดิสคอดใต้นี้ได้นะครับผมแล้วก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับผมไลฟ์แจกทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมวันอาทิตย์ไม่แจกนะครับผมในแบบมันพิเรนิกงนะฉากผพิตศาสต์อะโอเคครับผมไปดูกันเลย กันเอาโน่หนึ่งอะอะไรนี่เอโมเออเอาเอโมนอนเอาโน่หนึ่งะรอรอรอได้ยินปะมามาก่อนแรกนะเฮ้ยเฮ้ยผลเกิดว่ะผลเกิดว่ะเฮ้ยเอาเวกิ้ง ขี้โมยเหี้ยเฮ้ยมาดูดิตรงไหนก่อนไหนก้อนซุ่มพลเลยจริงผิดเฮ้ยของจริงของจริงเฮ้ยของจริงเฮ้ยพี่อยู่กินหยุ่มินียบขอขอดูกนคนไฟพี่กินแน่พี่กินแน่ โอเคครับสนุกฮารี่อยากได้ผลปีศาจฟรีในแมปบันพิทูเกินนิงก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้นะครับผมจะไลฟ์ทุกวันนะครับผมก็ถ้าผลอาเวกินนิงมันเกิดตามแมปผมอาจจะจัดเป็นทัวร์นาเมนต์ PVP อีกรอบนะครับผมก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับผมขอบคุณ500ซับนะครับผมก็ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมสนุกสนุกดีสคอตผมได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ช่วยติดตามกันจน500ซับนะครับผมขอบคุณครับ